อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบถึงสิบสองยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด ประจำวันอังคารที่สิบพฤษภาคมสองพันยี่สิบสองทาง YouTube Channel ช่อง เจ อาร์ Christian Thai ครับ สองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบ เยฮูทำลายล้างราชวงศ์ของอาหับ อาหับมีโอรสเจ็ดสิบองค์ในกรุงซามาเรียเยฮูจึงทรงพระอักษรส่งไปซามาเรียถึงบรรดาผู้ปกครองเมืองยิศเรเอลพวกผู้ใหญ่และบรรดาพี่เลี้ยงของโอรสของอาหับว่า ในเวลาบรรดาโอรสของนายของพวกท่านอยู่กับท่านและท่านมีรถรบกับม้าและเมืองที่มีป้อมและอาวุธ พอจดหมายมาถึงมาถึงท่านจงคัดเลือกโอรสนายของท่านองค์ที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดแล้วตั้งองค์นั้นไว้บนบัลลังก์ของพระราชบิดาและจงสู้รบพระราชวงศ์ของนายของท่านแต่พวกเขากลัวมากและพูดว่าดูสิพระราชาสองพระองค์ทรงต้านทานเยฮูไม่ได้แล้วเราจะต้านทานได้อย่างไรดังนั้นผู้ดูแลและพระราชวังผู้ดูแลเมืองพวกผู้ใหญ่และพวกพี่เลี้ยงส่งสารไปยังเยฮูว่าพวกข้าพระบาทเป็นผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทและจะทำทุกอย่างที่ฝ่าพระบาทตรัสสั่งพวกข้าพระบาทจะไม่ตั้งผู้ใดเป็นกษัตริย์ขอทรงทำตามที่ทรงเห็นว่าดีเถิด และพระองค์ทรงพระอักษรเป็นฉบับที่สองถึงพวกเขาว่าพรุ่งนี้เวลานี้ถ้าท่านทั้งหลายอยู่ฝ่ายเราและพร้อมจะเชื่อฟังเราจงนำศีรษะของบรรดาโอรสของนายท่านมาหาเราที่ยิศเรเอลบรรดาโอรสเจ็ดสิบองค์ของพระราชาอยู่กับคนใหญ่คนโตในเมืองผู้ได้ชุบเลี้ยงพวกเขามาต่อมาเมื่อจดหมายมาถึงพวกเขาเขาก็รับเขาก็จับโอรสของพระราชาทั้งเจ็ดสิบองค์ประหารเสียแล้วเอาศีรษะใส่ตะกร้าส่งไปให้พระองค์ที่ยิศเรเอล เมื่อมีผู้สื่อสารมาทูลพระองค์ว่าพวกเขานำศีรษะโอรสของกษัตริย์มาแล้วพะยะค่ะพระองค์ตรัสว่า จงกองไว้เป็นสองกองตรงทางเข้าประตูเมืองจนถึงรุ่งเช้าพอรุ่งเช้าพระองค์เสด็จออกไปทรงยืนและตรัสกับประชาชนทั้งปวงว่าท่านทั้งหลายกลายเป็นผู้ไร้ความผิดส่วนเราได้กบฏต่อนายของเราและประหารพระองค์เสียแต่ใครเล่าที่ฆ่าคนเหล่านี้ จงทราบเถิดว่า พระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งพระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับพระราชวงศ์ของอาหับจะไม่ตกดินแต่อย่างใดเลยเพราะพระยาเวห์ทรงทำตามที่ตรัสทางเอลียาผู้รับใช้ของพระองค์ เยฮูทรงประหารทุกคนที่เหลืออยู่ในราชวงศ์ของอาหับในเมืองยิศเรเอล อีกทั้งคนใหญ่คนโตทุกคนของพระองค์สหายสนิทของพระองค์และปุโรหิต ของพระองค์จนไม่เหลือรอดชีวิตสักคนเดียวเลยแล้วเยฮูทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังซามาเรียในระหว่างทางพระองค์จะประทับที่เบสเอเขตหมู่บ้านของผู้เลี้ยงแกะ เยฮูทรงพบพระญาติของ อาหัสยาพระราชาแห่งยูดาห์และพระองค์ตรัสถามว่าพวกท่านเป็นใครพวกเขาทูลตอบว่าพวกเราเป็นญาติของอาหัสยาและทรงมาเยี่ยมบรรดาโอรสของกษัตริย์และของพระราชชนนีพระองค์ทรงรับ สั่งว่าจับพวกเขาทั้งเป็นเขาทั้งหลายก็จับคนเหล่านั้นทั้งเป็นและประหารทั้งสี่สิบสองคนที่บ่อเบสเอเคตไม่เหลือไว้สักคนเดียวและเมื่อพระองค์เสด็จจากที่นั่นก็ทรงพบเย เยโฮนาดับบุตร เลคาบ มาหาพระองค์ พระองค์ทรงต้อนรับเขาและตรัสกับเขาว่าจิตใจของท่านซื่อตรงต่อจิตใจของเราอย่างที่จิตใจของเราซื่อตรงต่อจิตใจของท่านหรือ เยโฮนาดับทูลว่าซื่อตรงพะยะค่ะเยฮูตรัสว่าถ้าซื่อตรงก็ยื่นมือยื่นมือมาให้เราเขาจึงยื่นมือของเขาและเยฮูก็ทรงดึงเขาขึ้นมาบนรถรบ พระองค์พระองค์ตรัสว่ามากับเราเถิดและดูความกระตือรือร้นของเราเพื่อพระยาเวห์พระองค์จึงให้เขานั่งรถรบขององค์ไป เมื่อมาถึงสมาเรียพระองค์ทรงประหารทุกคนในราชวงศ์ของอาหับที่เหลืออยู่ในสมาเรียจนหมดตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสกับเอลียา เยฮูทำลายล้างผู้นมัสการพระบาอัล แล้วเยฮูทรงเรียกประชุมประชาชนทั้งหมดและตรัสกับเขาทั้งหลายว่าอาหับปฏิบัติพระบาอัลนิดหน่อย และเยฮูจะปฏิบัติพระองค์มากกว่าฉะนั้น จงเรียกผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลมาให้หมด ทั้งผู้นมัสการและปุโรหิตทั้งหมดของพระบาอัลอย่าให้ใครขาดไปเลยเพราะเราจะมีการถวายสัตวบูชา ครั้งใหญ่แก่พระบาอัลใครขาดก็จะไม่ให้มีชีวิตอยู่แต่เยฮูทรงทำตามเป็นอุบายเพื่อจะทำลายผู้นมัสการพระบาโอบาอัลและเยฮูตรัสว่าจงจัดประชุมเพื่อนมัสการพระบาอัลเขาก็เป่า เขาก็เป่าเรียกร้องประชุมดังกล่าวและเยฮูทรงส่งข่าวไปทั่วอิสราเอลผู้นมัสการพระบาอัลก็ทั้งหมดจึงไม่มีผู้เหลือสักคนหนึ่งที่ไม่ได้มาและเขาทั้งหลายก็เข้าไปในนิเวศของพระบาอัลและนิเวศของพระบาอัลก็เต็มแน่นขนาดจากข้างหนึ่งถึงอีกข้างหนึ่งเยฮูตรัสสั่งผู้ดูแลตู้เสื้อผ้าจงเอาเสื้อสำหรับนมัสการพระบาอัลมาออกมาเขาก็เอาเสื้อออกมาให้เขาทั้งหลายแล้ว เยฮูเสด็จเข้าไปในนิเวศของบาอัลพระบาอัลพร้อมกับ เยโฮนาดับบุตรเลคาบ พระองค์ตรัสกับผู้นมัสการพระบาอัลว่าจงค้นดู จงค้นค้นดูให้ดีว่าไม่มีผู้รับใช้ของพระยาเวห์อยู่กับพวกท่านให้มีแต่ผู้นมัสการพระบาอัลเท่านั้นแล้วเขาทั้งหลายเข้าไปถวายเครื่องสักการบูชาเครื่องบูชาเผาทั้งตัว เยฮูทรงวางคนแปดสิบคนไว้ภายนอกและตรัสว่าคนไหนปล่อยให้คนหนึ่ง คนใดซึ่งเรามอบไว้ในมือพวกเจ้าหนีรอดไปได้เขาต้องเสียชีวิตของเขาแทนต่อมาเมื่อเสด็จการถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเยฮูรับสั่งแก่ทหารรักษาพระองค์และพวกนายทหารว่าจงเข้าไปฆ่าพวกเขาเสียอย่าให้รอดสักคนเดียวเมื่อฆ่าเขาทั้งหลายด้วยคมดาบแล้วทหารรักษาพระองค์และพวกนายทหารก็โยนศพออกไปข้างนอกแล้วก็เข้าไปที่แท่นบูชาในนิเวศพระบาอัล และนำเอาเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งนิเวศของพระบาอัลออกมาเผาเสียอีกทั้ง ทลายเสาศักดิ์สิทธิ์ของพระบาอัลและทลายนิเวศของพระบาอัลและทำให้เป็นส้วมจนทุกวันนี้ ดังนั้นเยฮูทรงกวาดล้างพระบาอัลออกจากอิสราเอล แต่เยฮูไม่ได้ทรงหันจากบาปของเยโรโบอัมบุตรเนบัตผู้ได้นำอิสราเอลให้ทำบาปด้วยคือรูปวัวทองคำซึ่งอยู่ในเมืองเบธเอลและในเมืองดานพระยาเวห์ตรัสกับเยฮูว่า พระเจ้าได้ทำดีโดยทำสิ่งในสายตาของพระเราและได้ทำต่อราชวงศ์อาหับตามทุกอย่างที่อยู่ในใจของเราเชื้อสายของเจ้า สี่ชั่วอายุคนจะได้นั่งบนบัลลังก์ของอิสราเอลแต่เยฮูไม่ทรงระมัดระวังที่จะดำเนินตามพระบัญญัติของธรรม พระราชาพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ด้วยสุดพระทัยของพระองค์พระองค์ไม่ได้ทรงหันจากบาปของเยโรโบอัมผู้นำอิสราเอลให้ทำบาปด้วย เยฮูสิ้นพระชนม์ในสมัยนั้นพระยาเวห์ทรงเริ่มตัดดินแดนของอิสราเอลออกส่วนฮาฮาซาเอลก็รบชนะทั่วแดนอิสราเอล ตั้งแต่แม่น้ำจอร์แดนฟากตะวันออกถึงทั่วแผ่นดินกิเลอาดคนกาดคนรูเบนและคนนมัสเสตั้งแต่อาอาโรเออร์ซึ่งอยู่ทางที่ลุ่มแม่น้ำอาโนคือกิเลอาดและบาชาน ส่วนพระราชกิจอื่นๆของเยฮูที่ทุกสิ่งที่ทรงกระทำและพระราชอำนาจทั้งสิ้นของพระองค์ได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ เยฮูจึงทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษและเขาก็ฝังพระองค์ไว้ในกรุงสมาเรียและเยโฮอา และเยโฮอาหาสพระราชพระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทน เวลาที่เยฮูทรงครองราชย์ อิสราเอลในสมาเรียนั้นคือยี่สิบแปดปี สองพงศกษัตริย์บทที่สิบเอ็ดนะครับ พระนางอาธาริยาขึ้นครองยูดาห์เมื่ออาธาริยาพระราชมารดาของอาสยาทรงเห็นพระราชโอรสของพระนางสิ้นพระชนม์พระนางก็ทรงตั้งต้นทำลายเชื้อพระวงศ์ทั้งสิ้น แต่เยโฮเชบาพระราชธิดาของกษัตริย์เยโฮรัมพระน้องนางของอาหัสยาได้ลักลอบนำ โยอาสพระราชโอรสของอาหัสยาไปจากท่ามกลางบรรดาพระราชโอรสของพระราชาซึ่งต้องถูกประหารและพระนางก็เก็บพระราชโอรสและพระพี่เลี้ยงไว้ในห้องนอนดังนั้นพวกเขาซ่อนพระราชโอรสเสียจากอาธาริยาพระราชโอรสจึงไม่ถูกประหารชีวิต และพระราชโอรสอยู่กับพระพี่เลี้ยงในพระนิเวศของพระยาเวห์และซ่อนตัวอยู่สิบหกปีในขณะที่อาธาริยาทรงครองแผ่นดิน เยโฮยาดาเจิมตั้งพระกุมารโยอาช แต่ในปีที่เยโฮยาดาได้ใช้คนไปตามบรรดาร้อยของพวกคารีและพวกทหารรักษาพระองค์ให้มาหาท่านในพระราชนิเวศของพระยาเวห์และท่านได้ทำพระสัญญากับเขาทั้งหลายและให้พวกเขาสาบานในพระนิเวศพระยาเวห์และท่านได้นำพระโอรสของพระราชามาให้เขาเห็นและท่านกำชับเขาทั้งหลายนี่เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายพึงทำคือผู้เข้าเวรวันสะบาโตกลุ่มหนึ่งให้เป็นผู้เฝ้าพระราชวังอีก อีกกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งให้ประจำอยู่ที่ประตูศูนย์และอีกกลุ่มหนึ่งให้ประจำอยู่ที่ประตูข้างหลังทหารรักษาพระองค์ให้เฝ้าพระราชวังเพื่อป้องกันรักษา ส่วนท่านทั้งหลายอีก สองพวกคือพวกที่ออกเวรวันสะบาโตให้เฝ้าพระนิเวศของพระยาเวห์รอบพระราชาท่านทั้งหลายจงล้อมพระราชาไว้โดยรอบ แต่ละคนมีอาวุธในมือผู้ที่เข้าใกล้แถวจะต้องถูกประหาร จึงอยู่กับพระราชาเมื่อพระองค์เสด็จออกมาและเสด็จเข้า บรรดานายร้อยก็ได้ บรรดานายร้อยก็ได้ทำทุกสิ่งตามที่เยโฮยาดาปุโรหิตสั่งไว้ต่างก็นำคนของตนที่ เข้าเวรวันสะบาโตพร้อมกับคนที่ออกเวรวันสะบาโตนั้นมาหาเยโฮยาดาปุโรหิต และปุโรหิตก็มอบหอกและโล่ซึ่งเป็นของกษัตริย์ดาวิดนั้นที่อยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์แก่บรรดานายร้อย และทหารรักษาพระองค์แต่ละคนยืนประจำการอยู่มีอาวุธในมือตั้งแต่ด้านขวาของพระนิเวศไปจนถึงด้านซ้ายของพระนิเวศบริเวณแท่นบูชาและพระนิเวศล้อมรอบพระราชาท่านก็นำโอรสของพระราชาออกมาและสวมมงกุฎให้แล้วมอบพระโอวาทให้และเขาทั้งหลายตั้งพระโอรสให้เป็นกษัตริย์และได้เจิมพระองค์แล้วเขาทั้งหลายก็ตบมือร้องว่าขอพระราชาทรงพระเจริญ พระนางอาธาริยาสิ้นพระชนม์เมื่ออาธาริยาทรงได้ยินเสียงทหารรักษาพระองค์และเสียงประชาชนก็เสด็จเข้าไปหาประชาชนที่พระนิเวศของพระยาเวห์เมื่อพระนางทอดพระเนตรและดูสิพระราชาทรงยืนอยู่ข้างเสาตามธรรมเนียมมีบรรดาเจ้านายและพลแตรอยู่กับข้างอยู่ข้างพระราชาประชาชนทั้งสิ้นในแผ่นดินก็เปรมปรีและเป่าแตรพระนางอาธาริยาก็ฉีกฉลองพระองค์แล้วทรงร้องว่ากบฏกบฏ แล้วเยโฮยาแล้วเยโฮยาดาปุโรหิตก็สั่งพวกนายร้อยที่ได้รับการแต่งตั้งให้ควบคุมกองทัพว่าจงคุมนางออกมาระหว่างแถวทหารใครติดตามนางไปก็จงประหารเสียด้วยดาบเพราะปุโรหิตกล่าวว่าอย่าให้นางถูกประหารในพระนิเวศของพระยาเวห์ เขาทั้งหลายจึงจับพระนางและพระนางก็เสด็จไปตามทางที่ม้าเข้าพระราชวังและถูกประหารเสียที่นั่น เยโฮยาดาได้ทำพันธสัญญาระหว่างพระยาเวห์กับราชาและประชาชนพาพวกเขาจะเป็นประชากรของพระยาเวห์และท่านยังทำพันธสัญญาระหว่างพระราชากับประชาชนด้วยและประชาชนทั้งหมดทั้งสิ้นแผ่นดินก็เข้าไปในนิเวศของพระยาบาอัลและฟังนิเวศเสียพวกเขาทำลายแท่นบูชาและรูปเคารพของพระบาอัลแตกยับเยินและได้ ประทานมัต มัตตานปุโรหิตของพระบาอัลเสียที่หน้าแท่นบูชาและเยโฮยาดาวางยามไว้ดูแลพระนิเวศของพระยาเวห์และท่านได้พาพวกนายร้อยพวกคารีพวกทหารรักษาพระองค์และประชาชนทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินและเขาทั้งหลายได้เชิญพระราชาเสด็จลงมาจากพระนิเวศของพระยาเวห์ไปตามทางประตูทหารรักษาพระองค์จนถึงพระราชวังและพระองค์ก็ ประทับบนบัลลังก์ของพระราชาประชาชนทั้งสิ้นแห่งแห่งแผ่นดินก็เปรมปรี และ และบ้านเมืองก็สงบหลังจากประ ประประหารอาธาริยาด้วยดาบแล้วที่พระราชวังเมื่อโยอาชทรงเป็นกษัตริย์นั้นมีพระชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดพรรษา สองพงศษัตริย์บทที่สิบสองครับ พระวิหารได้รับการบูรณะซ่อมแซมในปีที่เจ็ดแห่งรัชรัชกาลเยฮูโยอาชทรงเป็นกษัตริย์และพระองค์ทรง ครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มสี่สิบปีพระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าสิบิยาชาวเบเออเชบาและโยอาชทรงทำสิ่งที่ชอบใน สิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตลอดรัชกาลของพระองค์ที่เยโฮยาดาปุโรหิตได้แนะนำพระองค์แต่พวกเขายังไม่ได้รื้อปูชนียสถานสูงประชาชนยังคงถวายสัตวบูชาและเผาเครื่องหอมในปูชนียสถานสูงเหล่านั้น โยอาชตรัสกับพวกปุโรหิตว่าเงินทั้งสิ้นอันเป็นของถวายที่บริสุทธิ์ซึ่งนำซึ่งนำเข้ามาในพระนิเวศของพระยาเวห์ได้แก่เรื่องที่เรียกจากแต่ละคนคือเงินที่กำหนดให้เสียและเงินทั้งสิ้นที่ประชาชนถวายด้วยความสมัครใจจะนำมาไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ ให้ปุโรหิตแต่ละคนรับเงินนั้นจากคนที่รู้จัก ให้พวกเขาซ่อมพระนิเวศตรงที่เห็นว่าต้องการซ่อมแซมต่อมาในปียี่สิบสามแห่งรัชกาลพระราชาโยอาชพวกปุโรหิตไม่ได้ซ่อมแซมพระนิเวศเพราะฉะนั้นพระราชาโยอาชจึงต้องเรียกปุโรหิตเยโฮยาดาและปุโรหิตอื่น และตรัสกับพวกเขาว่าทำไมท่านจึงไม่ซ่อมแซมพระนิเวศ เพราะฉะนั้นอย่ารับเงินจากคนที่ท่านรู้จักเพื่อตนตัวเองเลยแต่ให้ส่งไปเพื่อซ่อมแซมพระนิเวศพวกปุโรหิตจึงตกลงกันว่าจะไม่รับเงินประชาชนอีกและจะไม่ซ่อมแซมพระนิเวศ แล้วเยโฮ แล้วเยโฮยาดาปุโรหิตนำหีบมาใบหนึ่งเจาะรูที่ฝาหีบนั้นและตั้งไว้ข้างแท่นบูชาด้านขวาทางคนเข้าพระนิเวศ ของพระยาเวห์และปุโรหิตผู้เฝ้าอยู่ที่ธรณีประตูก็นำเงินทั้งหมดที่ถูกเข้ามาในพระนิเวศของพระยาเวห์ใส่ไว้ในหีบนั้น และเมื่อเขาเห็นว่ามีเงินอยู่ในหีบมากแล้วราชเลขาและมหาปุโรหิตจะขึ้นไปนับเงินและเอาเงินที่พบในพระราชนิเวศของพระยาเวห์นั้นใส่ถุงมัดไว้ แล้วพวกเขามอบเงินที่ชั่งแล้วนั้นไว้ในมือของคนงานผู้ดูแลและพระนิเวศของพระยาเวห์และเขาจะจ่ายต่อไปให้แก่ช่างไม้และช่างก่อสร้างผู้บูรณะพระนิเวศของพระยาเวห์ และให้แก่ช่างก่ออิฐถือปูนและช่างสกัดหินทั้งซื้อไม้และสกัดที่ใช้ในการซ่อมแซมพระนิเวศของพระยาเวห์ และสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมดในงานซ่อมแซมพระนิเวศ แต่เงินที่นำเข้ามาในพระนิเวศของพระยาเวห์นั้นไม่ได้นำไปใช้ในการทำชามเงินตะไคร้ตัดไส้ตะเกียงอ่างแต่หรือภาชนะทองคำใดๆหรือภาชนะเงิน ของพระนิเวศของพระยาเวห์ เพราะเป็นนั้นเพราะเงินพวกนั้นเขาให้คนที่ทำงานซ่อมนิเวศของพระยาเวห์และพวกเขาไม่ได้ขอบัญชีจากคนพวกเขาใส่เงินไว้ในมือให้เอาไปจ่ายคนงานเพราะเขาทั้งหลายปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์เงินที่ได้จากการชดใช้บาปและเงินที่ได้จากการลบล้างบาป ไม่ได้นำมาไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์เงินนั้นเป็นของพวกปุโรหิต อาซาเอลข่มขวัญเยรูซาเล็มเวลานั้นอาซาเอลพระราชาแห่งซีเรียทรงยุกจงทรงยกขึ้นไปรบกับเมืองอากัตและยึดเมืองนั้นได้แต่ ฮาซาเอลมุ่งพระพักตร์จะขึ้นไปตีกรุงเยรูซาเล็ม โยอาชพระราชาแห่งยูดาห์ทรงนำเอาเรื่องทรงเอาสิ่งของของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่เยโฮชาฟัตเยโฮรัมและอาหัสยาบรรพบุรุษของพระองค์ ผู้เป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ได้ทรงถวายไว้นั้นและสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เองและทองคำทั้งหมดที่พบในคลังของพระองค์พระนิเวศพระยาเวห์ของพระราชวังมาแล้วโยอาชทรง ทรงส่งสิ่งเหล่านี้ไปกำนันฮาซาเอลพระราชาแห่งซีเรียแล้วฮาซาเอลก็ทรงถอยทัพไปจากกรุงเยรูซาเล็ม โยอาชสิ้นพระชนม์ส่วนพระราชกิจอื่นๆของโยอาช และทุกสิ่งที่ทรงกระทำได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือพวกข้าราชการของพระองค์ลุกขึ้นก่อการกบฏและปลงพระชนม์ โยอาชเสียในวังมิลโลตามทางที่ลงไปยังสิ ศิลา พวกนั้นคือโยซาคาบุตรชิเมอัต และ เยโฮซาบาดบุตรเชเมเอบุตรเช และเยโฮซาบาดบุตรโชเมอร์ พวกข้าราชการของพระองค์ได้ประหารพระองค์พระองค์จึงสิ้นพระชนม์และทรงถูกฝังไว้กับบรรพบุรุษในนครดาวิดและอามาซิยาพระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทน อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ดครับ พระเมษโปดกของพระเจ้า วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาหาท่านท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไปพระองค์ นี้แหละที่จะ พระองค์นี้แหละที่ข้าพเจ้ากล่าวว่าภายหลังข้าพเจ้าจะมีผู้หนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าข้าพเจ้าเสด็จมาเพราะว่าพระองค์ทรงดำเนินอยู่ก่อนข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าเองไม่รู้จักพระองค์แต่เพื่อให้พระองค์เป็นที่ประจักษ์แก่อิสราเอลข้าพเจ้าจึงให้บัพติศมาด้วยน้ำ และยอห์นกล่าวเป็นพยานว่าข้าพเจ้าเห็นพระวิญญาณเสด็จลงมาจากสวรรค์เหมือนดั่งนกพิราบและสถิตกับพระองค์ข้าพเจ้าเองไม่รู้จักพระองค์แต่พระองค์ผู้ทรงใช้ข้าพเจ้ามาให้บัพติศมาด้วยน้ำได้ตรัสกับข้าพเจ้าว่าเมื่อเห็นพระวิญญาณเสด็จลงมาสถิตอยู่กับคนใดคนนั้นแหละจะเป็นคนได้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และข้าพเจ้าก็เห็นแล้วและเป็นพยานว่าพระองค์นี้แหละเป็นพระบุตรของพระเจ้า สาวกพวกแรกของพระเยซูรุ่งขึ้นยอห์นยืนอยู่ที่นั่นอีกกับศิษย์ของท่านสองคนและท่านมองดูว่าเยซูขณะที่พระองค์เสด็จผ่านไปและท่านกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ศิษย์สองคนนั้นได้ยินท่านพูดอย่างนี้ก็ติดตามพระเยซูไปพระเยซูทรงเหลียวกลับมาและทอดพระเนตรเห็นเขาทั้งสองตามพระองค์จึงตรัสถามว่าท่านหาอะไรเขาทั้งสองทูลพระองค์ว่ารับบี ซึ่งแปลว่าท่านอาจารย์ ท่านพักอยู่ที่ไหนพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่ามาดูเถิดเขาก็ไปเห็นและที่ซึ่งพระองค์ประทับแล้ววันนั้นก็พักอยู่กับพระองค์เพราะขณะนั้นประมาณสี่โมงเย็น แล้วคนหนึ่งในสองคน ที่ได้ยินยอห์นพูดและติดตามพระองค์ไปคือคนอันดรูน้องชายของซีโมนเปโตร แล้วอันดรูก็ไปหาซีโมนพี่ชายของตนก่อน และบอกเขาว่าเราพบพระเมสสิยาแล้ว ซึ่งแปลว่าพระคริสต์ อันดรูจึงพาซีโมนไปเฝ้าพระเยซู เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเขาแล้วก็ตรัสว่าท่านคือซีโมนบุตรจอห์น คนจะเรียกท่านว่าเคฟาส ซึ่งแปลว่าศิลา พระเยซูทรงเรียกฟิลิปและนาธานาเอล รุ่งขึ้นพระเยซูตั้งพระทัยจะเสด็จไปยังแคว้นกาลิลีพระองค์ทรงพบ ฟิลิปจึงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามา ฟิลิปมาจาก เบธไซดาเมืองของอันดรูและเวโปรและเปโตร ฟิลิปไปหา นาธานาเอลและบอกเขาว่าเราพบคนที่โมเสสกล่าวถึงในหนังสือธรรมบัญญัติ และคนที่พวกเขาเผยพระวจนะกล่าวถึงคือเยซูชาวนาซาเรตบุตรโยเซฟ นาธานาเอลถามเขาว่าสิ่งดีๆจะมาจากนาซาเรตได้หรือ ฟิลิปตอบว่ามาดูเถิด พระเยซูทอดพระเนตรเห็นนาธานาเอลมาหาพระองค์จึงตรัสเกี่ยวกับตัวเขาว่านี่แน่ ชาวอิสราเอลแท้ในตัวเขาไม่มีอุบาย นาธานาเอลทูลพระองค์ว่าท่านรู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไร พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อก่อนที่ฟิลิปจะเรียกท่าน นาธานาเอลทูลตอบพระองค์ว่ารับบี พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล พระเยซูตรัสตอบเขาว่าเพราะเราบอกท่านว่า เราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อ ท่านจึงเชื่อหรือ ท่านจะเห็นเหตุการณ์ใหญ่กว่านั้นอีก แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าท่านจะเห็นท้องฟ้าแหวกออกมาและพวกทูตสวรรค์ของพระเจ้าขึ้นอยู่เหนือบุตรมนุษย์